หมุนข้างหลังได้หมุนข้างหลังได้
หมุนไปโมนี่
พี่ดูข้างหลังเดียวข้างหลังข้างหลังเดียวพี่ข้างหน้าไม่ต้องไปดูทำไมได้ ข้างหลังง่ายกว่าครับใช่ใช่ ใช่ เออเก็บแล้วพี่มันจะ
ลอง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  เจ็บไหมพี่ เจ็บไหมค่อยๆนะ
เอากำลังมาหน่อยอันนี้มันพัดไม่ได้ของเขาลังแล้วบ้านนู้น หน้าเหลือหมดแล้วไปเอากำลังมาพัดหน่อย
อ่าใช่ใช่ครับ ตอนนี้ตอนนี้แน่นไหมแน่นมากไหม ตอนนี้มันมันมันปกติมันจะหมุนไหม คลายได้คลายถ้าผมค่อยๆคลายเลย
ออกแล้วออกแล้ว
ออกไหมเจ็บไหม ตอนนี้มันแน่นแน่นกว่าเดิมไหมแน่นกว่าที่คุยเรื่อยๆไหม แล้ว เจ็บไหมแน่นแน่นกว่าเดิมไหมตอนเนี้ย ปกติ
หมอมาแล้ว
มันก็ต้องต้อง
ยาชายเขาแล้วก็หมุน
หมุนย้อนไปเลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวแค่นี้ก่อนมีอะไรมีอะไร มีอะไร จะขาดอะดิ เออ
ได้ได้นิดเดียวปลายนิ้วเดียว
ไปนิ้ว
ได้แต่มันหมด
ต้องไอ้นี่ออกก่อน
ไม่เก่งไม่เก่งก็ตัดเองแล้วล่ะ ยกเลยยกเลยอ่ะเนี่ยยกเนี่ยเนี่ยเนี่ยยก
ค่อยค่อยค่อย พี่พี่พี่รถดันดันนะผมเนี่ยผมจะเอาไอ้ตาท้ายนี่ออกนะ
พร้อมเลยพี่ ไว้หนักเลย ลองไว้อย่างนี้
เดี๋ยวจะอย่างเงี้ย ขายปิดเหรอ
เก่งรับน้ำเกลือ ลงเอาที่แฝงน้ำเกลือลง
รายการเรื่องจริงผ่านจอ
ย้ายวันและเวลาออกอากาศใหม่
เป็นทุกคืนวันอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มครึ่งทางช่อง เจ็ด เอช ดี แล้วพบกันครับ
แล้วพบกันนะคะ
เรื่องจริงผ่านจอ